Ford Everest Next Gen นะครับวันนี้ติดตัวชุดแร็คจักรยานท้ายรถนะครับเป็นของตัว Thule นะครับ Velocompact นะครับผม อันนี้ลูกค้าใส่เป็นตัวอะแดปเตอร์เพิ่มเป็นคันที่ 4 นะครับ ในส่วนแรกนะครับจะมีตัวชุดล็อกนะครับของจักรยานนะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับของแต่ละคันนะครับ เวลาเราติดแร็คเข้าไปนะครับ ข้างล่างจะเป็นตัวล็อกของแร็คนะครับ ผมมีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ แล้วก็ตัวชุดสายไฟนะครับ ด้านหลัง ต่อเข้ากับตัวชุดล่างนะครับ ตัวระบบไฟนะครับ ทางร้านก็รับติดตั้งด้วยนะครับ ผมแล้วก็ตัวชุดล่างนะครับ ในส่วนของตัวฐานวางล้อลูกค้าสามารถสไลด์ฐานวางล้อให้เข้ากับตัวสรีระของตัวรถได้นะครับ แล้วก็มีตัวสายรัดล้อนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวฐานวางนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์คันที่ 4 นะครับ จะล็อกเข้ากับตัว rack เดิมของตัวรถได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีระบบไฟนะครับ เป็นไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพาหมากไฟสองป้ายนะครับ โอเคครับสำหรับ Ford Everest Next Gen นะครับ ติดตัวชุดแร็คจักรยานท้ายรถของ Thule ครับ Velocompact ครับผม